ทุกคนเคยลืมกระเป๋าเงินกันไหมคะ แต่รู้ไหมว่าการลืมกระเป๋าเงินของเราไม่เท่ากัน เพราะการลืมกระเป๋าเงินของผู้ชายคนนี้เมื่อ เจ็ดสิบสี่ ปีที่แล้วทำให้หลายคนไม่ต้องพกเงินสดออกจากบ้านอีกต่อไป จากโลกที่เคยแบกเงินสด สู่โลกที่เงินหายวับไปได้ด้วยบัตรใบเดียว คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้เท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาชี้นำการลงทุนแต่อย่างใด ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของสิ่งเล็กๆในกระเป๋าสตางค์ที่ทำให้โลกของเราเปลี่ยนไปตลอดกาล นั่นคือบัตรเครดิตนั่นเองค่ะ แล้วทุกคนรู้ไหมคะ ว่าปัจจุบันมีบัตรเครดิตใช้งานอยู่ทั่วโลกมากกว่า สองจุดแปด พันล้านใบ มีธุรกรรมผ่านบัตรเครดิตปีละมากกว่า ยี่สิบหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ใครจะคิดว่าบัตรเครดิตเกิดขึ้นมาจากอุบัติเหตุเล็กๆที่ใครๆก็เคยเจอ นั่นคือการลืมกระเป๋าเงินค่ะ และในคลิปนี้แกะรอยโลกลงทุนจะพาทุกคนไปดูกันว่า ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นได้ยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ แน่นอนค่ะว่าก่อนที่บัตรเครดิตจะเกิดขึ้น คนเราใช้ระบบเครดิตแบบง่ายๆ อย่างการซื้อสินค้าจากร้านค้า หรือการจ่ายเงินเป็นงวดกับร้านเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งเรียกว่า installment buying และในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ห้างสรรพสินค้าอย่าง Macy's และ Sears มีระบบ charge account ให้ลูกค้าประจำ โดยเป็นการซื้อของแล้วค่อยจ่ายเงินทีหลัง แต่ใช้ได้แค่ในห้างนั้นเท่านั้น ซึ่งระบบเก่านี้ก็มีปัญหาใหญ่ค่ะ นั่นคือเครดิตของเราใช้ได้แค่ร้านเดียว ถ้าเราอยากซื้อของจากร้านอื่น ก็ต้องมีเงินสดพร้อม หรือไม่ก็ต้องไปทำเครดิตใหม่อีกรอบ ยิ่งในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ที่เศรษฐกิจโตขึ้น คนมีรายได้เพิ่ม และอยากซื้อของมากขึ้น ความไม่สะดวกของระบบเก่าก็ยิ่งชัดเจน ลองคิดดูสิคะ ถ้าเราอยากไปกินข้าวร้านดัง แล้วไปซื้อเสื้อผ้า ต่อด้วยของใช้ในบ้าน เราต้องมีบัตรเครดิตหลายใบ หรือไม่ก็ต้องแบกเงินสดไปเต็มกระเป๋า บอกเลยว่าลำบากมากๆค่ะ แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เรื่องราวที่เปลี่ยนโลกก็เกิดขึ้นค่ะ เมื่อมีนักธุรกิจชื่อแฟรงค์ แมคนามารา ไปกินข้าวกับเพื่อนในร้านอาหารหรูที่นิวยอร์ก พอกินเสร็จเขาถึงรู้ตัวว่าลืมเอากระเป๋าเงินมาจากที่บ้าน ทำให้ภรรยาของเขาต้องเดินทางมาที่ร้านอาหารเพื่อจ่ายเงินให้ค่ะ เขารู้สึกอายมาก และคิดว่าทำไมเราไม่มีบัตรที่ใช้จ่ายได้หลายร้าน แล้วค่อยมาจ่ายเงินคืนทีหลังล่ะ และนี่แหละค่ะ จุดเริ่มต้นของ Diners Club บัตรเครดิตใบแรกของโลก ตัวแฟรงค์เองเริ่มจากการไปเจรจากับ สิบสี่ ร้านอาหารในนิวยอร์ก โดยให้ร้านอาหารเหล่านี้ยอมรับบัตรของเขา แล้วเขาจะเก็บค่าคอมมิชชั่น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากร้านค้า และเก็บค่าธรรมเนียมประจำปี สาม ดอลลาร์จากผู้ถือบัตร ปรากฏว่าผลตอบรับดีมากค่ะ เพราะภายในเวลาเพียง หนึ่ง ปี มีสมาชิกกว่า สี่หมื่นสองพัน คน จนเวลาผ่านไป ห้า ปี Diners Club ก็ขยายไปทั่วโลก และกลายเป็นสัญลักษณ์ของคนระดับสูงและนักเดินทางค่ะ แต่ถึงอย่างนั้น Diners Club ก็ยังไม่ใช่บัตรเครดิตในความหมายที่เราเข้าใจในวันนี้ค่ะ เพราะเราต้องจ่าย full amount ทุกเดือน และไม่ได้มีระบบผ่อนชำระเหมือนในปัจจุบันค่ะ และการปฏิวัติครั้งใหญ่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เมื่อ Bank of America ออก BankAmericard ซึ่งต่อมากลายเป็น Visa ที่เราใช้กันทุกวันนี้ เพราะพวกเขาเห็นความสำเร็จของ Diners Club แต่รู้ว่ายังมีข้อจำกัดอยู่ นั่นก็คือต้องจ่ายยอดทั้งหมดทุกเดือน และใช้ได้แค่ร้านอาหารกับโรงแรม พวกเขาจึงคิดว่า ถ้าเราทำบัตรที่ใช้ได้ทุกร้าน และไม่ต้องจ่ายทั้งหมดทุกเดือนล่ะ คำถามนี้ทำให้เกิดนวัตกรรมสำคัญของ BankAmericard คือระบบ Revolving Credit หรือเครดิตหมุนเวียน หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องจ่ายยอดทั้งหมดทุกเดือน โดยสามารถแบ่งจ่ายบางส่วน แล้วค่อยผ่อนที่เหลือพร้อมดอกเบี้ย แต่การเริ่มต้นทำสิ่งนี้ก็ไม่ได้ราบรื่นเลยค่ะ เพราะ Bank of America ตัดสินใจทำ Drop Campaign ส่งบัตรให้คนทั้งเมืองเฟรสโน รัฐแคลิฟอร์เนีย โดยไม่ได้สอบถามว่าเขาต้องการหรือเปล่า ผลที่ตามมาคือปีแรกขาดทุนถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ เพราะคนใช้บัตรมากเกินไป เคสหนี้เสียก็เพียบ ระบบก็ยังไม่พร้อม แต่ธนาคารก็ยังไม่ยอมแพ้ค่ะ พวกเขาได้ทำการปรับปรุงระบบ เพิ่มมาตรการตรวจสอบ และค่อยๆ ขยายไปเมืองอื่นๆ มากมาย และภายใน สิบ ปี BankAmericard กลายเป็นบัตรเครดิตเจ้าใหญ่เจ้าดังที่สุดในอเมริกาเลยทีเดียวค่ะ และภายใต้ความสำเร็จก็เกิดอุปสรรคขึ้นค่ะ เพราะความสำเร็จของ BankAmericard ทำให้คู่แข่งเกิดขึ้นมากมายค่ะ โดยเฉพาะ Master Charge ซึ่งต่อมารู้จักกันดีในชื่อของ Mastercard ทั้งสองธนาคารแข่งขันกันจนเกิดสงครามบัตรเครดิต ต่างฝ่ายต่างแข่งกันส่งบัตรให้คนฟรีๆ โดยไม่ได้เช็คเครดิตให้ดี เพราะหวังจะได้ลูกค้ามากที่สุด แต่สุดท้ายก็เกิดปัญหาใหญ่ตามมาค่ะ หนี้เสียพุ่งกระฉูดแบบฉุดไม่อยู่ การฉ้อโกงก็เพิ่มขึ้น บางคนได้บัตรหลายใบแล้วใช้จ่ายเกินตัว ทำให้รัฐบาลต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์ และออกกฎหมายห้ามส่งบัตรให้คนที่ไม่ได้ขอ และบังคับทุกธนาคารให้เช็คเครดิตก่อนอนุมัติ ทำให้ในช่วงเวลานั้น อุตสาหกรรมบัตรเครดิตเรียนรู้ว่าการจัดการความเสี่ยงสำคัญแค่ไหนในการทำธุรกิจประเภทนี้ ธนาคารต้องสร้างสมดุลระหว่างการขยายธุรกิจกับการควบคุมหนี้เสียไปพร้อมๆกัน และหลังจากเจอปัญหามาอย่างหนัก พวกเขาเริ่มพัฒนาระบบให้ดีขึ้น ตั้งแต่การประเมินเครดิต การป้องกันการฉ้อโกง จนไปถึงการเก็บข้อมูลลูกค้าเลยค่ะ และในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บัตรเครดิตก็เข้าสู่ยุคใหม่ที่ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ก่อนหน้านี้เวลาเราใช้บัตรเครดิต พนักงานต้อง imprint บัตรเข้ากับเครื่อง manual แล้วโทรไปตรวจสอบด้วยตัวเอง ซึ่งมันใช้เวลานานมาก แต่เมื่อมีระบบคอมพิวเตอร์ การอนุมัติใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาที ทำให้การใช้บัตรเครดิตสะดวกขึ้นมาก ส่งผลให้บัตร Visa และ Mastercard เริ่มขยายไปทั่วโลก จนกลายเป็นเครือข่ายการชำระเงินระหว่างประเทศค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ อย่าง เอ ที เอ็ม ที่สามารถเชื่อมกับบัตรเครดิตที่มีแถบแม่เหล็ก และมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีขึ้น และเมื่อโลกเข้าสู่ปี สองพัน บัตรเครดิตก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนเกือบทั้งโลก และมีผลต่อเศรษฐกิจอย่างมหาศาล เพราะทำให้คนใช้จ่ายได้มากขึ้น ง่ายขึ้น ร้านค้าเองก็ขายของได้ เศรษฐกิจหมุนเวียนเร็วขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นก็มีปัญหาหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ กลับมาที่ปัจจุบันกันบ้าง วันนี้บัตรเครดิตได้กลายเป็นอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าหลายล้านบาท และในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา มีการทำธุรกรรมผ่านบัตรจาก สี่ ผู้ให้บริการหลัก อย่าง Visa Mastercard American Express และ Discover อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านล้านดอลลาร์ต่อปี แต่ถึงอย่างนั้นบัตรเครดิตกำลังเผชิญความท้าทายใหม่จาก Mobile Payment ค่ะ อย่างเช่น Apple Pay Google Pay หรือ Cryptocurrency ที่เริ่มเข้ามาเป็นทางเลือกในการชำระเงินของคนในปัจจุบันมากขึ้น อีกทั้งยังมีนวัตกรรม Buy Now Pay Later อย่างเช่น S Pay Later จากแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์สีส้ม ที่ให้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์โดยไม่ต้องมีบัตรเครดิตอันแน่ รู้นะว่าหลายคนที่ดูอยู่ก็มี S Pay Later เหมือนกันใช่ไหมล่ะ หมดกันไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าผ่อนจ่ายเนี่ย อย่างไรก็ตามอุตสาหกรรมบัตรเครดิตก็ดูจะไม่นิ่งนอนใจค่ะ เพราะพวกเขากำลังพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ อย่าง Contactless Payment Biometric Authentication หรือ เอ ไอ ที่ช่วยป้องกันการฉ้อโกง ในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะได้เห็นโลกที่ไม่ต้องใช้บัตรพลาสติก แต่ใช้ลายนิ้วมือ ใบหน้า หรือแม้แต่เสียงพูดในการชำระเงินแทนก็ได้ โอเคค่ะทุกคน คิดดูสิคะ จากเหตุการณ์เล็กๆในร้านอาหารที่นิวยอร์กเมื่อ เจ็ดสิบสี่ ปีที่แล้ว วันนี้ทุกๆ สาม วินาที จะมีคนทั่วโลกใช้บัตรเครดิตหนึ่งครั้ง คุณ Frank McNamara เองก็คงไม่เคยคิดว่าการลืมกระเป๋าเงินในครั้งนั้น จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกิดอุตสาหกรรมมูลค่ามากกว่าพันล้านเหรียญในวันนี้ อย่างไรก็ตามจริงๆแล้วบัตรเครดิตไม่ได้แค่เปลี่ยนวิธีที่เราจ่ายเงิน แต่มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะ มันเปลี่ยนร้านค้าเล็กให้กลายเป็นธุรกิจรายใหญ่ เพราะรับออเดอร์ออนไลน์ได้ เปลี่ยนความฝันให้เข้าถึงง่ายขึ้น จนทำให้คนรุ่นใหม่ซื้อบ้าน ซื้อรถ เรียนต่อได้ก่อนมีเงินครบ ฟังเหมือนดูดีใช่ไหมล่ะคะ แต่บัตรเครดิตเองมันก็เปลี่ยนความพอดีของเรา ให้กลายเป็นกิเลสที่ทำให้อยากซื้อของมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเหมือนกัน แม้บัตรเครดิตจะสะดวกและเป็นนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยม แต่เราก็ต้องใช้จ่ายอย่างมีสติด้วยนะคะจำไว้ว่าทุกบาททุกสตางค์ที่เราใช้ผ่านบัตร เราต้องจ่ายคืนธนาคารจริงๆ ไหนจะดอกเบี้ยที่อาจจะสูงมากๆ ถ้าจ่ายไม่ตรงเวลาอีก ดังนั้นอย่าให้ความสะดวกสบายกลายเป็นกับดักหนี้ที่ทำร้ายอนาคตของเราเองเลยค่ะ เลือกใช้บัตรเครดิตอย่างชาญฉลาด ให้มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยเหลือชีวิต ไม่ใช่ให้มันกลายเป็นสิ่งที่มาทำลายชีวิตเรา แบบนั้นจะดีที่สุดค่ะ และเพื่อไม่พลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เพราะแกะรอยโลกลงทุนไม่เพียงแค่บอกเล่าเรื่องราว แต่จะช่วยให้เพื่อนๆ เป็นนักลงทุนที่เพียบพร้อมกว่าใคร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ